ขนลุกเลยว่ะ ป๊าดตัวเลือดไหม บ้า น้ำเย็นก็กินมีแฮงเหมือนกันนะเนี่ย ครับสวัสดีครับผมเจอกันกับช่องคักขนาดคือเก่าครับ มือนี่ ก้อย ลอยเลือดนี่ครับ แต่ละ นี่แดงจริงคืงนะครับนี่ เอาอีเทลงเลยเลยนี่ ว้าติโถ มืออู้ มือนี่ มาเด็กก้อย อ้ายมักก้อยเพราะนั้นจะว่า นี่ครับเนื้อสดๆนะครับนี่ ผมจะก้อยสูตรบ่ใส่เพียมันสิแหละใส่แต่เลือดอย่างเดียวครับนี่ร้อยเลือดมาเลยนี่ เห็นไหม มาจะแม่แนวถอน ทิศ ผมมาออกกล่องน้ำเล็กน้อยนะบ่ มาตัวเพิ่นอยู่เบื้องหลังครับ อากาศมันร้อนมันอ้าวครับผักกับก็ตามนี่ครับหลายอย่างบักดินฟ้าก็มีครับ ข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวผมเสียวว่างไว้ลางนะครับเด้อ มาครับ มีทั้งตับมีทั้ง30 กีบซอยด้วยกันครับนี่ตับ ผมซอยคำบักผมซอยตอนบักไงนะครับเนี่ย ที่ซอยสไตล์ผมเลยเนี่ย ขนลุกเลยว่ะ มาแข่งกับมาครับมึง แข่งก็มีนะ ผู้บางคนเขาสิ คุยข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ แต่ว่าผมส่วนมากเวลาผมกินผมสิบ่เน้นข้าวเหนียวปานใดนะ บ่แล้วเราก็เอาจักหน่อยซะ อย่าปั้นแน่นมันหยำยาก มีทั้งเนื้อเสือมีทั้งเนื้อสันมีทั้งตับมีทั้ง30 กีบครับซอยใส่กันครับ ซุ่มหนึ่งตัดหญ้าทันได้แล้วอยู่ มันหลายผม นี่ครับ เพกา หรือบักลินฟ้า มักลิ้นไหม เนี่ยคือร้อยถ่ายรูปห้อง เข้ามาเพื่อ
โอ้ไป
ตับสดๆครับ โคตรหวานเลยตับ ขมลำๆดีป่ะ เอาเปิดเพลงแล้วเสียงเขาเอง
เขาอยู่
กดได้แล้ววะ ว้า มาไม่ทิศ หรือว่าบ่ส่วนอีก มา
ก็เป็นเผ็ดแต่
เผ็ดแต่มันแสบมาซิมมันก็ได้นี่เดมือเข้ามาบ่เป็นหยังดอก นั่น นั่งอยู่ มา เขาก็มีนี่มาเว้ยจะบอกยากนะ มือปริศนา มาจาก ใส่ <laughs> เขาเอากินเขา
อืมผม
หืม
ผมอำลำได้ไหม
อืม แซ่บตัว อืม ผมว่าสิเปิดร้านลาบก้อยมันสิคือบ่ซั้นเดะครับ คิดไว้ซื่อดอกว่า อืม หอมบั่วก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เลือด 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 มากินเยอะ คืองามโดนแต่แถวบ่ดีบ่
บอกเขาเหนียว เอา
ฮะ
เอาคนยังมาหลายคน
เอาข้าวเหนียวมาหลายบ่ แมงวันก็ได้เหรอ บ้า น้ำเย็นก็กินมีแฮงเหมือนกันนะเนี่ย
เอาอยู่ครับ
บัว น้ำเย็นโคตรแซ่บเลยครับโคตรกินใจเลยเวลาร้อนๆมากินน้ำเย็นเข้าไปดาดจวด แข่งกับเขากัน เปล่า บอกแข่งภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง
นี่อยู่
บ้า มีตัวเนาะ อ้ายบ่ฮู้เด้ กูก็อยากรู้คือกันกูเลยถามมึง มัน <laughs> เขาเอิ้นว่าอิหยัง
อืม
แม่นมะเขือเปราะบ่
บ่แม่น
มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือโต่งเต่งอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดไหมมึงเคยเรียนบ่
ครับ มีอยู่บ่
โทรศัพท์อยู่ในมือลองเสิร์ชเบิ่ง โอ้ย แม่นบ่อันนี้เดาเด้นี่ ก้อยเองก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย ได้เป็น
ผมกำลังหาภาษาไทย
เชิดวางเลยภาษาอีสาน
บักแข้งภาษาอีสาน
มะเขือเปราะบ่อันนี้เดาหรอวะ
เขือพวง
ฮะ มะเขือพวง เออมันเป็นพวงอยู่เด้ อาจสิแม่น มึงเสิร์ชวางเลยซั่น
ว่า บักแข้งภาษาไทยบ่
จั่งใดก็แม่นไปโลด
แม่นครับแต่ว่าบักเขือพวง
บ่แม่นมะเขือเปราะ
เขือพวงมันก็เป็นพวง
มะเขือเปราะพวกอะไรมะเขือเหลืองใช่บ่ เขือคืน
เขือคืนกับเขือ
มะเขือคืนบ่
เพราะว่าใน พจนานุกรม คือว่าเขือพวง
ว่ากันสนทนาเล่นซื่อๆครับ อย่าไปซีเรียสมากมาย
ตายที่นี่ ยุคแบบแม่บ่ออก
มากินนำกันสิมาเลย
ครับ ทุบ
เอาไปเห็นมันปล่อยมันปล่อย
ไปบ่ได้
อย่าไปกวนสัตว์ มันเป็นสัตว์เดรัจฉานเดรัจฉานเดรัจฉานโอ้เอิ่นผิดผิดถึกๆอยู่ แน่ ผัดเขาผัดเอิ่นกินคำเดียวผัดเหล่าผัดจับ 3-4 คำ หมอนี่ไหม ลำเอียงเลยวะ
ครับ
โอเคครับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอคือเก่าครับ บ่หลายอย่างห้างครับ อิ่มแล้ว <laughs> ปาดจดเลือดไหม
อันเลือดอันนี้มันในขันนี้ยัง
เลือดฮะ
คือออกมาแต่เป็นถุงขันนี้
เลือดเดี๋ยวผสมเกลือมานะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แจกไปแล้วขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันมาตลอดครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปนี้เอาล่ะ